เอ๊ะ เมื่อกี้กำลังจะทำอะไรนะ เอ๊ะ เมื่อกี้จะพูดอะไรนะ ทุกคนเคยเป็นกันไหมครับ อาการนี้ ไขปมสุขภาพวันนี้เรื่อง แค่ไหนคือขี้หลงขี้ลืม และแค่ไหนคือสมองเสื่อม วันนี้ผมมี 5 สาเหตุนะที่เป็นสัญญาณเตือนอาการขี้หลงขี้ลืมที่มีโอกาสเสี่ยงต่อการเป็นอัลไซเมอร์ได้เลยทีเดียวนะครับ มาลองสังเกตดูนะครับว่าคุณมีพฤติกรรมเหล่านี้อยู่หรือเปล่านะครับ มาดูข้อแรกกันเลยครับ ข้อที่ 1 คือ พักผ่อนไม่เพียงพอ พาให้ขี้หลงขี้ลืมได้ เพราะว่าถ้าหากคุณนอนน้อยกว่า 7-8 ชั่วโมงเนี่ยจะทำให้สมองทำงานหนัก เหนื่อยล้า ส่งผลให้เราเนี่ยไม่มีสมาธิและเกิดอาการขี้หลงขี้ลืมได้นะครับ ข้อที่ 2 ครับ การดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณมาก และดื่มทุกๆวันจะส่งผลกระทบต่อสมองของคุณในส่วนของฮิปโปแคมปัสซึ่งทำงานในเรื่องของการบันทึกความทรงจำลงไปนะครับ ข้อที่ 3 ครับ สภาวะเครียดสมองทำงานหนัก ไม่ใช่เพียงแค่ความเครียดเท่านั้นนะครับ ความคิดในแง่ลบก็ส่งผลต่อความรู้สึกได้ อย่างเช่น ความกังวล หรืออารมณ์เศร้า เป็นสาเหตุที่ส่งผลต่อความทรงจำได้เช่นเดียวกันครับ ข้อที่ 4 ครับโรคบางโรคเนี่ยสามารถส่งผลต่อการทำงานของสมองในทางอ้อมได้เช่นเดียวกันครับ อย่างเช่นโรคอ้วน หรือไขมันในเลือดสูงทำให้สมองทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ เพราะว่าเลือดไม่สามารถที่จะไหลเวียนขึ้นไปเลี้ยงสมองได้เต็มที่ ก็จะส่งผลกระทบต่อความจำได้ครับ และข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายแล้วครับ ก็คืออายุของเราที่มากขึ้น ซึ่งเป็นปัจจัยที่ยากจะหลีกเลี่ยงได้อยู่แล้ว โดยวัยตั้งแต่ 45 ปีขึ้นไป ความจำอาจจะมีปัญหาบ้างเล็กๆ น้อยๆครับ แต่สามารถป้องกันได้นะครับ โดยการดูแลตนเองให้เหมาะสมตามช่วงวัยของเรา รักษาสภาพร่างกายของเราจะช่วยชะลอความเสื่อมให้ช้าลงได้ไม่มากก็น้อยนะครับ การดูแลรักษาให้ชะลอความเสื่อมได้ อย่างเช่นทำอะไรได้บ้างครับ เลือกทานอาหารที่ดี มีประโยชน์หมั่นออกกำลังกายให้สม่ำเสมอครับ และอย่าลืมนอนหลับให้เพียงพอในแต่ละวันด้วยนะครับ และแน่นอนครับการใช้ชีวิตของเราแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดบ้างในบางอย่าง แต่เราสามารถที่จะหาตัวช่วยดีๆ มาช่วยเสริมสุขภาพร่างกายของเรา และสุขภาพของสมองของเราได้ดียิ่งขึ้นนะครับ อย่างเช่น ผลิตภัณฑ์บอนคิวตัวนี้นะครับ มีส่วนช่วยในการบำรุงระบบประสาทและสมอง หากสนใจติดต่อสอบถามได้ตามช่องทางในลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ หรือจะแอดไลน์มาปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญของเราก็ได้เช่นกันครับ และคลิปหน้าอยากให้ผมไขปมสุขภาพดีๆ ในเรื่องอะไร คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ